เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองเพิ่นดีเด้อลูกเด้อ
โอ้ค่ะ
อืมเจ้าที่ดีเจ้าที่ดีเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
อืมสิค้ำสิคูณอยู่ลูกสิค้ำคูณอยู่เด้อลูกเด้ออืมพ่อก็มานำคือกัน ปู่ตาก็มานำเด้อลูกเด้อ
ปู่ตาก็มาเนาะค่ะเนาะ
อืมอืมพ่อมาเปิดให้แล้วเด้อลูกเด้อเปิดพระภูมิให้แล้วลูกอืมภูมิเพิ่นก็ดีเด้อล่ะอื
อืม
ม
บ้านเลขที่ก็งามเนาะปู่
อืมงามลูกงามเด้อภูมิเจ้าที่เพิ่นก็อยากเว้านำแม่ลูก
โอ้
ครับผม
ปู่ภูมิปู่ภูมิเนาะค่ะเนาะ
ภูมิเจ้าที่อยู่นี่ดีเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
ถามว่าเป็นองค์ปู่ปู่เด้อลูก
โอ
มีปู่ภูมิอยู่นี่นำเด้อลูกเด้ออืมถามว่าย่ามีบ่ย่าบ่มี
้ ค่ะ ย่า
มีแต่ปู่ภูมิเด้อลูก
มีแต่ปู่เนาะค่ะ
มีแตัวองค์ปู่
มีแต่ปู่ภูมิถามว่าเพิ่นมีแนวอยากได้มีลูกถ้ามีโชคแล้วรับปากเลยบ่เพิ่นว่า
อืม
โอ้
อืมครับผม
ได้หยังเนาะปู่
ถามว่าเพิ่นอยากได้ศาลรูปปั้นเด้อลูกเด้อ
โอ้
โอ
อืมอ้ยากได้ศาลเด้อลูก
ได้สารค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ปู่ภูมิ
ปู่ภูมิอยากได้ศาลเด้อลูกเด้อเจ้าที่อยู่นี่มีเด้อลูกเด้อเป็นปู่ภูมินี่ส่งได้คือกันลูก
โอ้ปู่ภูมิ
นั่นล่ะลูกเพิ่นดึงมาเด้อล่ะลูก
อืมค่ะ
เจ้าที่ดีเด้อลูกเด้อเป็นปู่ภูมิปู่เฒ่าเด้อลูก
เป็นผู้ชายบ่ปู่ผู้ชาย
อืม แม่นลูกแม่นผู้ชายเด้อ
แต่ย่าบ่มีเนาะค่ะ
บ่มีย่าลูกมีแต่ปู่เด้อลูกเด้ออืมถามว่าปู่รักสงรักษามาแต่โดนแล้วเด้อลูกหลายเส้นแล้วเด้อลูกเด้อ
ปู่ รักษาได้ท่าบ่
อืมหลายเส้นแล้วเด้อลูกเด้ออืมเป็นปู่ภูมิปู่เฒ่าลูกเป็นปู่เฒ่าปู่บุญตานะลูก
ชื่อบ่
ชื่อบุญตานะลูก
ชื่อปู่บุญตาเนาะค่ะให้เอิ้นให้ลูกหลานเอิ้นว่าปู่บุญตาเนาะค่ะ
ถูกต้องปู่ภูมิปู่บุญตาเด้อลูกเด้ออืมถูกต้อง
ปู่พุ่มปู่บุญตานะครับ
อืมชื่อปู่บุญตาเด้อลูกเด้ออืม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 เดี๋ยวเพิ่นสิมาโปรดภายลูกอยู่ลูกอืมถามว่าเพิ่นอยากกินหยังกินอยู่เด้อลูกเพิ่นมีแนวอยากกินอยู่เด้อลูกเด้อเพิ่นมีแนวกินอยู่เด้อลูกเด้อ
เพิ่นก็อยากมา อ๋อค่ะ
อื มคือบ่แต่งให้พ่อกินแหน่เพิ่นว่าอืม
อ๋อ
คือบ่แต่งให้เพิ่นกินแหน่เพิ่นว่าเจ้า
แม่นอีหลีล่ะปู่บ่มีผู้ใดแต่งให้
สิได้
ที่เพิ่นขอ
ได้เฮ็ดลาบให้ปู่นะ
อืม
กินได้ลูก
ครับผม
อ๋อได้
อืมนั่นเด้อลูกเด้อ
ครับ
ให้ปู่ภูมิเพิ่นกินได้เลยลูกเด้อเพิ่นบ่ได้กินจักเทื่อลูกอืม
ครับผม
น้ำเดี๋ยวปู่เป็นน้ำแดงเฮือน้ำหยัง
น้ำแดงนำ
น้ำแดง
มีน้ำแดงเด้อลูกเด้อ
น้ำแดงน้ำแดงได้
ครับผม
เป็นข้าวปลาอาหารกินได้หมดนะลูก
เอาปลา
กินได้หมดอืมถามว่าเครื่องดื่มน้ำจันทน์ก็กินได้เด้อลูกเด้อ
อ๋อน้ำจันทร์ก็กินได้บ่ครับ
ได้ลูกได้ได้เด้อลูกเด้อเพิ่นเป็นปู่ภูมิเด้อลูกเด้อ
ครับ
คันได้โชคกับเพิ่นแล้วเพิ่นขอได้บ่ลูกเนาะ ขอตั้งศาลแล้วลูกเด้อ
ตั้งศาล
อ่าตั้งศาลแล้วลูกเด้อ
ตั้งศาลครับ
อืม ถ้าตั้งศาลแล้วสิอยู่เย็นเป็นสุขแล้วลูกเด้อ
ครับ
ปู่บุญตาลูกปู่บุญตาอยู่นี่เด้อลูกเด้อ
ครับ ปู่บุญตานะครับ
อืมนางลำ ปู่บุญตาแล้วลูกอืมจำไว้เด้อลูกเด้อ
ครับผม
ถ้าลูกหลานมีโชคมีลาภแล้วอืมเพิ่นขอแล้วลูกเพิ่นขอเด้อลูกเด้อ
ครับ
อืมเพิ่นขอให้ตั้งศาลให้บ่เพิ่นว่า เอาไว้ด้านหน้าเด้อล่ะลูกบ่ได้ไว้ด้านหลังเด้อลูกเด้อ
โอ้ไปด้านหน้า
เอาไว้ด้านหน้าเด้อลูกเด้อ
ครับ
ซ้ายหรือขวาล่ะปู่
ถามว่าด้านหน้าซ้ายหรือขวามันว่า สมุนทางนี้แล้วลูกเด้อ
ครับ
ซ้ายลูก
ทางซ้ายครับผม
ทางฝั่งนี้เด้อลูกเด้อ
อ๋อครับผม
ไว้สักการะบูชาลูก เอาไว้ทางซ้ายแล้วลูก
ครับ
หน้าอวยมาทางนี้เด้อ
หน้าอวยเขา
ลงไปทางนี้
ให้บ้านบ่ปู่หรืออวยออก
อวยออกทางคุณเด้อลูก
ครับผม
เดี๋ยวพอสิมาตั้งให้ใหม่ ถามว่าสิมีคนมีโชคแล้วลูกเด้อ
ครับ
มีโชคได้ตั้งแล้วลูกเด้อ
ปู่สิมาตั้งเอาอีกบ่ค่ะ
อืม ถูกต้องแล้ว
สาธุ
ถูกต้องแล้วลูกเพราะว่ามีภูมิอยู่นี่เด้อลูก
ครับ
ภูมิทรงได้พร้อมเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
ถามว่าภูมิใหญ่ใหญ่ลูก
ค่ะ
เป็นพระภูมิใหญ่เด้อลูกเด้อ อืมเป็นองค์ปู่ใหญ่คือกันลูก บ่แพ้ บ่แพ้ปู่ภูมิอยู่บ้านเด้อลูกเด้อ อืมปู่ภูมิคือกัน ถามว่าระดับเดียวกันถูกต้อง
อืม
อืมระดับเดียวกันถูกต้องกับปู่เบี้ยวอยู่บ้านเด้อลูกเด้อ อืม แต่คนละอย่างกับปู่ตาเด้อลูกเด้อ อานิมนต์ปู่ตา
เออ เสียงดังฟังชัด
เสียงดังฟัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วปู่มาแล้ว
เสียงดังฟังชัด
อืม
ก้องกังว่านดีแท้
ปูมาส้มวิวบ่เนาะมื้อนี้
เสียงก้องกังว่านดีแท้
วิวงามบ่ปู่
ป่าทุ บ้านใหม่
อืม
บ้านใหม่บ้านเลขที่ แปดทับเก้า เก้าทับแปด
อืม ครับผม
หรือว่า แปดเก้า
อืม
ตัวเดียวกันกับปู่
แสดงว่าของไขว่ะ โตเดียวกันใช้ตัว ของขานของไขว่ะหมอหนอ
อื
หมอหนอของไขว่ะ
ม อืม
คือเสียงดังใช่พอว่าทีมเพิ่นคือเสียงดัง
อืม
หูจักกันอยู่
โอ้
ปูพุ่มด้วยกับหู
รู้จักกันบ่ปู่
ปูพุ่มกับกินคือกันกับพ่อขนาด
โอ้
มาคือกันว่าชนแก้วไหมวันนี้ว่าฉัน
<laughs>
เดี๋ยวให้ลูกหลานจัดให้
ครับ
จัดให้เลย ดวลกันไปเลย
โอ้
ปูตากับปูบุญตา ตาต่อตาฟันต่อฟัน
อืม <laughs>
ตาต่อตาฟันต่อฟันปูตากับปูบุญตาชนกันเลย
อืม
วันนี้อะไรจะเกิดขึ้น วันนี้อะไรจะเกิดขึ้น เกิดตั้งแต่สิ่งดีๆแล้วถูกต้อง
ครับ
มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีลาภแต่มาอยู่บ้านหลังใหม่ ขอให้น้ำไหลน้ำขอให้ทองไหลมา สิ่งไหนว่าดับว่าดีก็ให้พัดให้พายออกไปพวกผีปีศาจให้พัดให้พายออกไปว่าไม่ว่าไกลบัด เพราะว่าคนไม่คุ้มด้วยนี่แล้วลูกเด้อ
ครับ
เครื่องเจ้าที่แต่งให้ถูกกระดีแล้วลูกเด้อสิจะเริ่มบุญเรื่องเรื่องหูไปนะ เขียนไว้กันนะว่าจัน เขียนไว้กันนะว่าจันสัญญาเด้อ ว่าที่ให้กิน สัญญาเด้อ เอาข้าวปลาอาหารให้เพิ่นกินน้ำ ใช้ผ้าอะไรเอาใช้ผ้าแล้วลูกเด้อ
ครับ
แต่งใช้ผ้า มีก้อยหวานหวาน ว่ามันก้อยขมขม ก้อยหวานหวาน อะไรอะไรถูกปากไม่ได้กินมานานแล้ว บอกคุณมาบอกบอกคือเอาน้ำอยากเล่านะ อยากเล่าน้ำปลาจังไหนขอเชิญอันเชิญอันเชิญ อันเชิญ อันเชิญ เออ ก็ถามว่า มาหลายคนเนาะ
ครับ
มาหลายมาหลายคนแท้
ค่ะปู่
เอออันนี้นางว่าคือว่าจังไหน
ลูกหนักหน่อย
ได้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 หลาย
ค่ะ
หลายคนเนาะ
ค่ะปู่ มาฉลองบ้านใหม่ปู่
ว่า เออเออดี
มีแต่ลูกแล้วมาผู้เดียวมาต่อไฟครับฉลอง
อันอันแอวนั่งนั่ง
ครับ มาผู้เดียว
เห็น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 เยอะพอเห็นเยอะ อยากได้บ้านไหม อยากได้บ้านไหมให้ไทยได้บ้าง
ได้ครับ
อืม นั่นอะไร
แต่ว่าอยากได้โชคไหมว่าท่านละ
กันในโชคในลาภลูกถือมันก็จะได้อยู่กับปูเอ้ยบ้านใหม่
ครับเดี๋ยวจะเอาชุดมาให้นะปูเด้อ
ว่าเขาบ่เฮ็ดให้พอดิ
เออปล่อยโศกปล่อยลาภของพวกลูกพวกเต่าเลยปู
เจ้าของเขาว่าเฮ็ดเจ้าของเขาบ่เฮ็ด
ครับ
เจ้าของเก่าคนเป็นมีเงินมีคำที่ปู
เอาเขาได้บ่ได้ดูเนาะ
ครับเพิ่นเลยบ่ได้เฮ็ดให้ครับ
ครับ
เจ้าของไง ไอ้ที่ร่างหลาคือผ้าเพิ่นมาดีแท้
อืม
ดีที่พอ
ครับ
ดีใจ
เออไงมาเออคาราวะแล้วคาราวะปูชื่อขาวขาว
ครับ
ตาปู ปูหนังก็ปูตาว่าเออปูตา
ปู่ตา
มากมากกินกินคือกันกับ
ปูตา กินน้ำกันเลยปู
เอาได้ได้ได้ เออขามันขาละทีการเอาว่า
<laughs> ครับ
อันเขาอยากได้เฮียนไหน เฮ็ดให้ได้ปะ
ได้ครับเดี๋ยวเสียงแนวกินมันแซ่บๆเด้อปูเด้อมื้อนี้
เออถามว่าพ่อให้โชคเป็นว่าให้ให้เป็นรู้
โอ้
แต่ว่าที่เอาเองเนาะ
อย่าให้ปัญหาเด้อปู
ถ้าว่ามีปัญหากับผู้ใด
เอาเอาตรงๆได้ปูพวกลูกมีแต่คนปึกๆแม่ปู
มาเดี๋ยวนี้แต่ว่ามีปัญหาดิ ว่าไม่ใช่มีปัญหาหรอก
วันที่หนึ่งมันตรงๆเป๊ะเนี่ยจัดให้เลยพวกลูกจัดให้เลยปู
วันที่หนึ่ง
ไปเฮียนใหม่หรอกครับ
วันที่หนึ่งว่ะ
ครับ
เขาว่าเขาอยากได้เลขน้ำพอ เลขมันเป็นตัวใดของจ้าบ่ว่าทางเขา ขั้นใดได้หนึ่งแต่ว่าเฮ็ดให้พ่อได้บ่
ค่ะ
เอาขางามๆได้เด้อ
เอาแบบใดปู่ศาลเพียงตาหรือศาล
เอาจะเอาขานว่าเพียงตาเว้ยเอาถุงถุง
ศาลบ่เพียงตา เอาสูงๆโอ้ค่ะค่ะปู่นึกออกแล้ว
อยากได้ถุงถุงยังยังเหรอ เออเอาถุงถุงยังยัง อยากได้สีขาวขาว
สีขาวปูปูองค์เดียวมาครับ
ค่ะ
โอ้ผู้เดียวนะ
ครับผม
อยากได้สีขาวขาวมันจะสะอาดหูสะอาดตา
เห็นแล้วปู่
ไอ้ร่างหน้าน้อย
เห็นแล้ว
เอาเห็นแล้วสีขาวขาวแล้วลูกแล้ว
สีขาว
กูนั่งนั่งนั่งวัน ลูกหลานลูกหลานที่ได้มาขอพรน้ำพอ
ครับ
เราเพิ่งได้กับพ่อหูจักน้ำเพิ่นอยู่ดอก
ครับ
แต่ว่าว่าเก่งพอปูตา ปูบุญตา กับพ่อร่องร่องเพิ่นอยู่ดิ
ครับ
ค่ะ
กับพ่อหูจักอยู่ เกิดไม้คู่ไม้ก็อยากให้โชคลูกหลานนะลูกหลานนะ
ครับ
วันที่หนึ่ง หลังวันที่หนึ่งแหละเฮ็ดให้พ่อได้บ่
ได้ครับ
โอ้ยลูกหลานมาหลายคน
อันลูกโชคลูกหมานพวกลูกจะเฮ็ดให้ปู
โอ้ยน้องมันคือสิตรงกับของเขา ฮะ
ตัวได้ละปู
มันสิซื้อได้บ่ลูกเอ้ย เอาตัวเดียวลูกเนาะ
ครับตัวเดียวโอเคปู
เอาท้องตรงเอาท้าย
สาม
สองตัว
เลขล่างเลขล่างนะปู สองตัวล่างครับ เลขท้ายสองตัว
เอาท้ายท้องบอกเอาได้เจ็ดศูนย์เท่านั้นล่ะ
เจ็ดศูนย์
เอาท้องโตเจ็ดศูนย์
ได้กลับไปกลับมาบ่ละปูนี่
กลับอะไร
กลับก็ได้
อันช้างโตจะเอาบ้าง
เอาปูเอา
สองตัวเจ็ดศูนย์นะครับ
เอาแล้วก็มาเฮ็ดให้ได้ลูก
ครับแต่มันเขาพวกลูกที่มาเฮ็ดให้ปู
เอาเฮ็ดเร็วๆนี่แม่อยากไป
ครับ
ค่ะเร็วๆค่ะ
เร็วๆอยากไปเร็วๆเนอะ
ครับ
เอาเอาให้ได้
ปูเหยียบไว้แม่นๆลวดไปลอกไปลวด
เอาเอาช้างโตตรงเนาะ
สามตัวตรงเลยปู
เก้าสี่แปด
เก้าสี่แปด
ครับ
เก้าสี่แปด
สาธุสาธุ
เออ ได้ที่ดอก
เสียงปูนเป็น
เอาแม่นๆแล้วปูเอ้ยเขาจะได้
เก้าสี่แปดสามตัวนะครับเด้อเจ็ดศูนย์สอง
เงินไหม
อันอันนี้ของผู้ผู้บุญตา
ตัวล่างครับผม
สามตัวเก้าสี่แปดนะครับเด้อเก้าสี่แปด
เขียนชื่อให้น้องได้เด้อ
ปูพุ่มบุญตาที่ปู
เอ้า พ่อก็อยากมีชื่อมีเสียงคือกัน
กลาง
พ่อเมื่อไรมีชื่อจักเพียง อยากมีชื่อเสียงคือเพิ่น
โอ้ขันงวดนี่เขาปูนี่มีแท้ชื่อเสียง
อันนี้ชื่อเสียงนั่งเพิ่นนะเด้อ
ครับ
เขียนชื่อไว้ให้น้ำนะ
ครับ เรียบร้อยแล้วครับปู
เออแกงพักเขาหากินน้ำแม่หัวตามากกะดา
ครับแล้วจะเฮ็ดได้แซ่บๆกินปู
เพราะได้ได้กินจักเพียตาพักตาพักเขาหมีบ่เคยเฮ็ดว่ามีไผเฮ็ดให้กินเลย
ครับ
นี่ของดีกับว่าของจ้า ว่าของจักรักของรักษาเนาะลูกเนาะ
ครับ
มาอยู่ที่เพิ่นกับว่าเบาเพิ่น กับว่าได้ชื่อนั่นละอืม
เขียน
ท่านแจ้งถือแจ้งป้องมันก็ได้เด้อลูกเด้ออืม เอาหายเว้ากับเพิ่นซะเด้อ เว้ากับผู้ใดประพ่อตาบ่
ตัวแดง
เอาเอาน้อง ไปอันนี้ไปแล้ว
ได้ยินแล้วครับปู
เก้าสี่แปด
ชัดไป
เก้าสี่แปด
เก้าสี่แปด
สองตัวล่างเจ็ดศูนย์ พ่ออะไรบอกเรา ปูหยังก่าว่าปูบุญตา
ครับ
ปูบุญตาให้มีชื่อเสียงนำแหน่ว่าท่าน อยากได้ชื่อเสียงน้ำพอ
บ่ได้เขียนบ่
ว่าคักแท้
เขียนเขียนชื่อนำบ่
อยากไม่ชื่อว่าค่ะ อยากขอฐานพระภูมินะเด้อ เอาเฮียงงามๆได้ว่าจังอยากได้งามงาม เออเสียงดังฟังชัดไหม
โอ้ยมันออกงามปานหยังแล้วปู่เอ้ย
คือได้มาอีกคือเก่าน่ะล่ะพ่อกับคือได้มา
โอ้แม่มันดีมันงาม
คืนบ้านหายไหมคือเก่าน่ะล่ะเออ แต่แจ้งพระเขาพระป่าให้เขากินต้องแบบนี้เด้อ
ครับปู
คืนบ้านไหนคืนบ้านไหมก็ใช้หนาตีเอาคืนบ้านไหมก็ใช้หนาตี เต็มพักเต็มแม่ม้วนวะเออ
ครับ
อ๋อแล้ว ยังมาเริ่มอยู่
เอ้ยยังอยู่อยู่นะปู่
อ๋อแล้ว ว่าคือเก่าน่ะ
โอ้
ร่ำวันกับเราร่ำวันเกิน ชิ้นเดียนกับเราเท่าร่ำเนาะสิร่ำคือเก่าน่ะโอ้แล้วเก่า
อืม
บ้าคือเก่าวันวันวะ
ครับ
ว่าคือเก่าน่ะว่าแตงคือเก่าน่ะว่าแน่คือแน่กินกับแตงคือเก่าแตงให้เพิ่นกินน้ำเด้อ
ครับ
มาตรฐานแต่ยิ่งว่าเราบอก บอกเช็คเองแต่ยิ่งว่าบอกเช็คเองแต่ยิ่งว่า
ปูก็บอกเร็วจ้ะ
บอกแล้วฟังว่าว่าฟังทันว่าฟังทันว่า
ว่ามันหิวเขาแล้วบ่ปู
ชี้ชี้อยากลองข้อจากน้องเยอะ ชี้อยากลองข้ออยากลองข้ออยากลองข้อ
ครับเดี๋ยวลูกหลานจัดให้เด้อปูเด้อ
เดี๋ยวจัดไป
ครับผม
จัดไปอย่าให้เสีย
ครับ
เอาเพราะมันธรรมดา
สองปูก็สิบ่ดังแล้วล่ะเต็มอีกแล้ว
อืม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว พามันรันจวนติ มาเป็นจังชั้น
เป็นจังซั่น
มาเป็นมาตั้งตั้งของเจ้าของบ่น้อง มาคือเป็นจังชั้น อย่ามาพ่อว่าของให้แว่นะ อย่ามาตัวพ่อเด้อ เอออย่ามาตัวพ่อเด้อมาได้ดิ ได้จะดอกได้จะดอกเออเอาจังชั้นละแต่แจ้งพระเขาพระป่าเอออ่าอ่าอ่าจะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเออ
นะครับก็เอาตามนั้นครับผม อ่าผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ